ตอนนี้เปิดแล้วนะครับสำหรับ Stock Screen Signal นะครับเป็นโปรแกรมที่ผมภูมิใจมากๆนะครับนะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนมากๆนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้มันจะคอยสกรีนเหรียญต่างๆ ที่เข้าเงื่อนไขที่น่าสนใจที่ผมวางเอาไว้ให้แล้วนะครับอย่างเช่นเขียวแรกนะครับซึ่งมันจะทำการสกรีนคริปโตหุ้นไทยหุ้นนอกรวมกันเป็นพันๆตัว เอามาเสิร์ฟให้กับเราในมือถือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Discord หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้งาน Discord ก็ใช้งานในอีเมล รอรับอีเมลอย่างเดียว แล้วก็ดูได้เลยว่ามีอะไรกันบ้าง หรือว่าจะดูผ่านไลน์ก็ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ โปรแกรมนี้ยังสามารถที่จะสกรีนหาเหรียญหรือว่าหุ้นที่เข้าเงื่อนไข week เขียว day แดงได้ด้วย หรือว่า Time Frame Day เนี่ยย่อลงมาในโมเมนตัมที่ Time Frame Week กำลังขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะทำให้กราฟมันกลับขึ้นไปตาม Time Frame Week นั่นเอง ซึ่งก็สกรีนเป็นพันๆตัว เอามาเสิร์ฟทุกเช้าเอาไว้ให้แล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็คนที่สมัครตอนนี้นะครับจะได้รับในเรื่องของ Indicator Private เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับ Indicator ที่ดู week เขียว day แดงประกอบกัน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับตัว Stock Screen Signal แบบพรีเมียม 1 ปีสำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับก็แอดไลน์ @cryptodog กันได้เลย แล้วก็กดปุ่มสมัครผ่านทางไลน์ได้เลย หรือว่าจะดูวิธีขั้นตอนต่างๆกันก็ได้นะครับก็อยู่ในไลน์นั่นแหละนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ